นะครับ อย่าแรปเปอร์อย่า I'm a lango now bro ลาเลย
ยินดีกับความสำเร็จ
โอ้ชิวๆครับทำได้บ่อยแล้วมันชิวมากเลยอ่ะ
อันนี้
ทำได้บ่อยแล้วภาพเนี่ย
อันนี้ยังไม่ถึง24ชั่วโมงเลยนะจบละ
จริงไม่ถึง
เมื่อกี้ปล่อยไป10ศพ
ว่าขออนุญาตจุดบุหรี่
พี่แจ็คพี่แจ็ค
ไปน้อง
ผมฝากถามมันนะพี่ว่าเขายังอยากเล่น40ใบอยู่หรือเปล่าพี่
โอ้โห
ฝากถามมันนะว่าเขายังอยากเล่นอยู่หรือเปล่า40ใบเผื่อ10ใบเขาไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะ
เกินปะ
ฮัลโหลครับพร้อมแล้วคุยเลยครับ
อันนี้ก็ตึงเลยใช่ไหม
พร้อมเลยครับ
พร้อมแล้วเขายังไม่มาเลยครับ
ซ้อมซ้อม
แหวนไอวี่ดีกว่าใส่แหวนไอวี่ดีกว่าอ้าวไม่ขึ้น
เชล
วันนี้นายอั๋นจะมาพาชิมร้านอาหารมกรุงเทพเอาไหมกูซื้อโกโปรให้มึงไปทำวอล์กเหมือนนายอั๋นอะ
เอาตังค์เลยตังค์
เอ้ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะเอ้ยอันนี้อร่อยไหม
อันนี้
ขอสามชิ้นขอชิม
ขอชิมหน่อยได้ไหมขอชิมหน่อยได้ไหม
ขอชิมหน่อยได้ไหมขอชิมหน่อยได้ไหม
ไหนพี่บุ๊กลองพูดเด่นไหนพี่บุ๊กลองพูดสิ
ไม่ต้องเอาชิ้นเดียวชิ้นเนี้ยเอาชิ้นเนี้ยเอาชิ้นเนี้ย
พี่บุ๊กลองพูดหน่อยพี่บุ๊ก
โอ้
ไหนพี่ลองสำเนียงหน่อยพี่
อะไรนะมาอะไรนะ
ไหนทำเหมือนเมื่อกี้ทำเหมือนที่พี่แจ็คทำอ่ะทำเป็นนายอ่านให้ดูหน่อยสวยได้ลำตำรวจมันถือว่าสวยอ๋อรู้แหละผมแทงมัน
ขอชิมชิ้นนี้หน่อยได้ไหมผมขอเฟซหน่อยได้ไหมผมอยากเป็นเพื่อนอ่ะ
เนี่ย
พี่เป็นไรเนี่ย
ไหนพี่บุ๊กเนี่ยพี่บุ๊กพูดดิไหนพี่บุ๊กพูดดิขอแบบสำเนียงแบบพี่แจ็คเลยนะ
ผมขอเฟซหน่อยได้ไหมผมขอเฟซหน่อยได้ไหมหมายถึงคุณอ่ะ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 
ในอันโฮปเท้า
เอ้ยแต่เรายังไม่เคยอยู่ในหออะไรนี่หว่าพี่
กูเคยแล้วเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
อย่าพูดว่ามึงไม่เคยไอ้เหี้ย
ไปกับไอ้เหี้ยเนี่ย
เติมกันช้าชิบหายไอ้เหี้ยเมื่อวานกูก็อยู่ในหอเนี่ย
ขวามืออ่ะ
มึงอะตัวช้าเลยมึงไม่ต้องอ้าวไฟแรกเมื่อวานเขาไฟจะจบแม่งเพิ่งลงรถไอ้เหี้ยกูรั่วเลย
พี่แลมโบผมอยู่ไหนพี่ผมอยู่นู่นเกือบเมืองบนแลมโบมันบ้านหนองกึ่งจริง
แต่เซนบอกว่าเอาให้อ่ะพี่โท
เออแต่เอาให้นะลงมาเอาให้โอ้เอาขาสั่นดิ
ไม่เจ็บคอไป
เห็นบุหรี่
เอลลี่มึงด่าไอ้เหี้ยใครดีว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ใครที่ได้เหรียญอุ้มกิฟมาเลข464เหรียญแดดโกะ
อยู่ในตู้
แต่งตัวปัญญาอ่อนอะไร
ใครที่อุ้มได้เอาเหรียญมาเลข464
ไม่เห็นได้เหรียญเลยพี่
ทำไมไม่ได้เหรียญวะพี่แจ๊ค
อ๋อไม่ได้อุ้มนี่
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห
จะได้ได้ไงก็ไม่ได้อุ้ม
เคสท้ายพี่
อ๋อโอเคเดี๋ยวบอกทีทีเดี๋ยวบอกทีทีใครเหรียญบั๊กบอก
ก็เออลงบิด
ไม่มันเข้าคนห่อนะมันเข้าคนที่ห่อนะ
อ๋อนายกห่อพี่เยี่ยมห่อ
เข้า
เมื่อวานนายกก็ห่อเคสผมอ่ะ
มาดอก
เอมิลี่ไปซ้อมแล้วพี่ให้กำลังใจ
ไปกันทุกตีนไปเออไกลจริงด้วย
ไปถ่าย
ครับผมครับ
โอเคนะครับ
เลข3ครับ3
พร้อมยังครับ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวรอให้ลงมา
เอา40ใบต่อไหมครับอันนี้เอา40ใบต่อไหม
เปิด shouting หน่อย
ตอนแรกอยากเล่น40ใบเอาต่อแบบ40ใบอ่ะ
โอ้พี่ขี้เกียจรอพี่แจ็คขี้เกียจรออ่ะ เหนื่อยอ่ะ
ไม่กันตอนแรกเขาบอกเขาอยากเล่น40ใบไงก็เลยถาม
ขนาด10ใบยังให้รอขนาดนี้เลยเนี่ย
เอาไอ้นี่ไปคุยด้วย skinhead อ่ะ
จริงๆอะเห็นด้วย
ไอพี่มาดเมื่อวานอยู่ไหนครับไอแก๊งคุณอ่ะเอาพี่มาดมาคุยกับพี่ผมเนี่ยได้ไหม พี่มาดอ่ะพี่มาด
พอก่อนนะครับพอครับเงียบครับเงียบครับ
สวย
อย่าใช้ emote นะครับ
พอจะใช้ emote
พร้อมไหมครับวาเลนไทน์
เจไปไหนวะ
เอา skinhead มาคุยครับถ้าไม่มาก็ไม่ต้องคุย
เจ
อยากได้คนเก่งอ่ะคนเก่ง40ใบอ่ะ
ไอเจโกดไปไหนเนี่ย
เข้าคุกกับพี่
3 คน
ตุนยืนดีๆอย่าขาสั่นดิ
ผมคุยแล้วครับที
ตุน
ครับ
ไม่เคยสั่นอ่ะ
ก็จะประกาศจบ story นะครับก็วาเลนไทน์ต้องเสียค่าสินสงครามนะครับ 3M ให้กับ21โอนเลยครับ
ID 3ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอคนถึงกันมา
ยังไม่มีคนไปแหก
อ้าว
คนแหกอยู่นี่
แล้วบอกว่าพร้อมคุยยังไงครับทีซีเนี่ยอันนี้คืออะไร
เขาอาจจะพร้อมรับฟังครับ
ไม่น่าจะพร้อมรับพังน่าจะพร้อมแพ้ครับ เฮ้ยไอโทนี่เดี๋ยวพี่ไปเอาข้าวสวยมาเดี๋ยวเอ็งหาไข่ต้มให้พี่กินหน่อยนะช่วงนี้พี่จนว่ะ
โอ้ได้พี่ช่วงนี้ก็ผมเสีย
ID อะไรนะครับ
เดี๋ยว
21
เลข3ครับเลข3เลข3
ไม่ต้องหาอะไรอยู่ข้างหน้ามั้ง
เอามีฝาเขียวนะ
3M
เติมรสชาติอ่ะ
ผมครับเรียบร้อยแล้วเอาต่อไหมครับไว้ท้าต่อไหม
ว่าแต่40ใบยังอยากเล่นอยู่ไหมครับ
40ใบนี่ยังเอาอยู่ไหม
40ใบ 5M พวกผมพร้อมอยู่นะ
ไม่เอาอย่างนี้คือจืดไหมครับจืดไหมจืดไหมครับจืดไหม
ลาบหรือเปล่า
ครับฟังเงียบก่อนครับเงียบก่อนครับวาเลนไทน์ ได้ protect คนละ7วันนะครับต่อแก๊ง
ครับผม
เอ้ยเขาต้องคุยกับทางกันก่อนปะถ้างั้นอะเดี๋ยวผม
วาเลนไทน์7วันนะครับ21ได้3วันนะครับ
ไม่เขา
ได้
โอเคครับ
ไม่มีปัญหา
เรียบร้อยครับ
พี่ไปกินไข่ต้มดีกว่าพี่หิวข้าวพอดี
ค่านั้นเท่าไหร่ครับ
2.4 ล้านครับ
ไอ้แจมเดี๋ยวผมครับคืนนะ
แจมเหรอ
ใช่ครับแจม
ไม่ jammer มีพี่ในตู้มี
มี
ไม่มีเป็น jammer อ่ะมี
ใช่มีเป็น jammer เลย
อ๋องั้นก็ต้องคืน61อัน
แจ็คกี้ครับเอา protect
ได้เดี๋ยวไปครับ
ได้ครับประกาศเลย
รับ protect 3 วันนะครับ
พี่จ่าย
จะปลดเลยก็ได้นะ
แต่ทีนี้ protect ก่อนก็ได้เผื่อผมจะไปทำอะไร
เอามึงจะพักเหรอน้องมึงจะพักเหรอ
ไม่เอาไม่พี่ไอ้นี่ปะล่ะพี่ไอเอาเงินคัด jammer นะพี่มันมีแค่10 อันอ่ะ
ก็นี่ก็ไปเลยไปพวกนี้
ไม่เดี๋ยวไปค้ำให้นะพี่ยูไปเร็วปะ
ได้
เร็วบนครับเร็วบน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 
อ๋อพี่จะให้ผมตีไม้เหรอพี่โอ๊ยใจดีจัง
ไม่มาเร็วบนครับมาเจอเร็วบนนะ
พี่จะให้ผมตีไม้เหรอพี่แจ็คพี่ใจดีจัง
ไม่กูบอกอยู่เป็นว่ามาเร็วบน
อ๋อโอเคครับพี่ชาย
ไม่มีรางวัลมันเนี่ยพี่มีรางวัลมันเนี่ย
ไอเอาปะ40 ใบเอาไหมครับ
กินไข่ต้มเลยพี่กินไข่ต้ม
40 ใบเอาไหม
กินไข่ต้มดีกว่าพี่กินไข่ต้มดีกว่าอยากกินไข่ต้มมา
อัพไป
นี่ไปไหนกันนะพี่ชาย
ใหญ่ๆอ่ะ
เออกินไข่ต้มดีกว่ากินไข่ต้มดีกว่า
ไข่ต้มลูกกลมๆลูกใหญ่ๆอ่ะ
ไม่ไหวก็แค่ก้มไม่ไหวก็แค่ก้ม
นี่อุตส่าห์ไม่อยากเล่นนะเนี่ย
เออไม่ชอบครับไม่ นะไม่ไหวอ่ะพี่จะขึ้นเลยครับพี่
มอมนะครับมอมนะ
ไม่ไหวก็แค่
หมอบดิ
เออ
ไปไหนกันไปไหนกัน
ก็ไม่ไหวมันพูดเองดิไม่ไหวก็แค่ก้มไปรู้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ไอ้แยกย้ายเลยคือจะไปทำอะไรทำได้เลยเปลี่ยนชุดได้เลยเสร็จแล้วไม่เป็นไรแล้ว เดี๋ยวเอาของคืนเขาเฉยเนี่ย
อย่าหาสตรีมพอแค่นั้นแหละ